ทวีสุรบาล พลังประชารัฐ ล้มสาธิต ประชาธิปัตย์สส7สมัยขาดลอย ประชาธิปัตย์บ้านนายหัวชวนรักษาไว้ได้แค่2ที่นั่ง ผู้สื่อข่าวรายงานวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ผลการเลือกตั้งสสอย่างไม่เป็นทางการของจังหวัดตรัง ปรากฏว่าพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเคยขนานนามเอาไว้ว่าจังหวัดตรัง เปรียบเสมือนกับเมืองหลวงของพรรค โดยเฉพาะในยุคสมัยที่นายชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ แต่ล่าสุดในการเลือกตั้งปี 2566 นี้ พรรคประชาธิปัตย์สามารถรักษาเก้าอี้ไว้ได้แค่2ที่นั่งคือ เขต 2 นางสาวสุณัชชา โลสถาพรพิพิธ และเขต 4 คือนายการตั้งปอง จากที่เคยกวาดได้ทั้งหมดมาแบบยกทีม หรือครบทั้ง4ที่นั่งเมื่อครั้งอดีต และเขต1มาพ่ายให้กับนายถนอมพงษ์หลีกภัย รองนายกเทศมนตรีนครตรังสมัยล่าสุดจากพรรครวมไทยสร้างชาติ สำหรับเขต 2 นายสาธิตวงศ์หนองเตย อดีตสสตรังประชาธิปัตย์หลายสมัย และแชมป์เก่าพ่ายแพ้ให้กับนายทวีสุรบาล ผู้สมัครสสพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งได้รับคะแนน 61,219 คะแนน ในขณะที่คู่แข่งคือนายสาธิตวงศ์หนองเตย ได้ 16,630 คะแนน ทิ้งห่างประมาณ 40,000 คะแนน ชนะถล่มทลาย โดยล่าสุดผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ที่ทำการพรรคพลังประชารัฐ ถนนเพชรเกษม ตำบลเขากอบ อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง พบว่าบรรยากาศที่พรรคต่างมีบรรดากองเชียร์แฟนคลับมานั่งให้กำลังใจ และแสดงความยินดีกับนายทวีด้วยการจับมือ สวมกอดพูดคุยกันเป็นจำนวนมาก โดยนายทวีได้ให้สัมภาษณ์แก่ผู้สื่อข่าวว่า ทราบว่าผลคะแนนของตนเองนำอยู่พอสมควร ต้องขอขอบคุณพี่น้องในเขตเลือกตั้งทั้ง3อำเภอ อำเภอห้วยยอด อำเภอรัศดา อำเภอวังวิเศษ และที่สามารถล้มแชมป์อดีตรัฐมนตรีได้ เพราะพี่น้องประชาชนให้ความไว้วางใจ ทำให้คะแนนที่ไว้วางใจกับตนเองเป็นที่น่าพอใจ และก็มีพรรคพวกโทรมาแสดงความยินดี โทรมาถามข่าวคราว ต้องขอบคุณพี่น้องที่ไว้วางใจจนกระทั่งเหนือความคาดหมาย และตั้งใจว่าจะเข้าไปทำงานที่ค้างอยู่และสานต่องานใหม่
ก็ ทราบว่าคะแนน นำอยู่พอสมควร
นำอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ที่ว่ามีการรวบรวมภายใน หน่วยเลือกตั้งเลย
เท่าที่ทีมงานรวบรวมอยู่ก็ตอนนี้ก็คะแนนก็ประมาณ 60,000 คะแนน ก็ต้องขอขอบคุณ พี่น้องในเขตเลือกตั้งทั้ง3อำเภอ มีห้วยยอดรัศดา วังวิเศษ ครับ
60,000กว่าคะแนนนี่ ก่อนหน้านี้ที่เคยเป็นแชมป์ประเทศเท่าไหร่คะจำได้ไหม
ตอนที่ผมได้ที่หนึ่งของประเทศไทยครั้งแรกดูเหมือนจะ 65,458 คะแนน
ปีไหน
ครั้ง ปี 44 ครั้งนี้ก็เพิ่งจะเริ่มแต่ 60,000 แต่ไม่รู้ว่าจะถึง 65,000 หรือว่า
ทีนี้ที่ได้คุณทวีช่วยประเมินเนี่ย มันเกิดเหตุการณ์อะไรที่สามารถล้มแชมป์7 สมัยได้ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรี
มันเพราะว่าพี่น้องประชาชน ให้ความไว้วางใจ โดยเฉพาะ ทีมงานทั้งหลายเนี่ย เมื่อไป ประชาสัมพันธ์ให้ ทุกคนได้รับทราบ ว่า ผลงานของผมเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้ผลงานเป็นที่ประจักษ์พูดง่ายๆแล้วก็คนที่เป็นติดต่อกันเนี่ย ไม่รู้ว่าผลงานไม่ค่อยมีหรือว่ายังไง ทำให้ คะแนน ที่ให้ความไว้วางใจกับผม เป็นที่น่าพอใจ โดยเฉพาะทีมงานทั้งหลายเนี่ย ผู้อำนวยการเลือกตั้งเนี่ยน้องชาย แล้วก็นี่รองผู้อำนวยการเลือกตั้ง รองนายก อบจ.
แล้วในส่วนของคุณทวีได้พูดคุยกับหัวหน้าพรรคพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณอย่างไรบ้าง
พรรคพวกก็โทรมาแสดงความยินดีโทรมาถามข่าวข่าว แต่ตอนนี้ก็เขาก็บอกว่าห้ามนะไอ้พวกประเภท เลี้ยงฉลองเนี่ยกกต.เข้มงวดมาก
แล้วในจังหวัดยังมีพื้นที่เขตไหนที่ได้ยังลุ้นอยู่บ้างคะหรือว่าผ่านไปแล้ว จังหวัด
ไม่ทราบเลยรุ่นเฉพาะของผม
แล้วอยากจะบอกกับพี่น้องในเขตหรือว่าสิ่งที่เราตั้งใจอยากจะทำหลังจากนี้อันดับแรกเลย1 2 3ที่เราตั้งใจไว้คืออะไร
ก็ อันแรกก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องในเขตเลือกตั้งที่ให้ความ ไว้วางใจจนกระทั่ง เหนือความคาดหมาย ก็ตั้งใจว่า จะเข้าไปทำงานที่ ค้างอยู่ ให้มันรุ่ล่วงแล้วก็ สานต่องานใหม่
แล้วกับหัวหน้าพรรคยังไม่ได้คุยกันเลยใช่ไหม
ยังไม่ได้คุย
มีเรื่องอะไรบ้างคะค้างอยู่ที่อยากจะต้องเร่งทำ
ก็ต้องไปดูว่ามีอะไรบ้าง
เพราะว่าที่ผ่านมาก็มีผลงาน ยัง มีหลายอย่างที่ยังคงเป็นยังคงมีให้เห็นอยู่ณขณะนี้
ครับก็
ค้างกับ
ยังต้องไปคุยก่อนไม่รู้ว่าจะได้เป็นรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายค้านยังไม่รู้เรื่อง ครับ
คะแนนเยอะถล่มทลายอย่างเงี้ยคืนนี้จะนอนหลับไหมคะพี่
โอ้สบายผมนอนหลับทุกคืน <laughs> ทุกอย่าง ถ้าว่าทำอะไรมากไป พี่น้องลงโทษเอง
Trangstory รายงาน